เรามาเข้าสู่บทเรียนกันเลยนะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนมาเรียนเรื่องอุปกรณ์และภาชนะที่ใช้ในการประกอบอาหาร การประกอบอาหารของเรานั้นต้องใช้อุปกรณ์และภาชนะที่เหมาะสมในการประกอบอาหาร หรือใส่อาหารทำให้เราประกอบอาหารได้สะดวกปลอดภัยและประหยัดเวลาทำให้อาหารน่ารับประทาน อุปกรณ์และภาชนะที่ใช้ประกอบอาหารมีดังต่อไปนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะนักเรียน อันดับแรกเลยอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับเตรียมอาหาร เช่น กระมังหรือตะกร้า ใช้สำหรับล้างหรือใส่ผักผลไม้ และใส่เนื้อสัตว์นะคะ กระชอน ใช้กรองอาหารที่มีชิ้นเล็กๆ ใช้กรองกะทิ หรือใช้ตักอาหารที่ใช้ทอดนะคะ เขียง ใช้รองรับการหั่น การสับ และการซอยอาหารนะคะ มีด ใช้ปอก ใช้หั่น ใช้สับ และใช้ซอยอาหารนะคะนักเรียน เดี๋ยวคุณครูพานักเรียนมาดูอุปกรณ์ที่ใช้ในการประกอบอาหารกันเลยนะคะ อันดับแรกเลย หม้อเนี่ยมีหลากหลายประเภทเลยนะคะ นักเรียนมีทั้งหูจับทั้งสองข้าง และมีด้ามจับด้านเดียว และวิธีการใช้หม้อก็คือใช้ประกอบอาหารประเภทต้ม แกง หรือขนมที่เป็นน้ำๆนะคะ อันนี้สามารถใช้หม้อในการทำอาหารได้เลยค่ะ และทัพพีนะคะนักเรียนใช้สำหรับคนอาหารหรือตักอาหารออกจากหม้อ หรือจากภาชนะอื่นๆนะคะ เอาไว้ใส่ถ้วยใส่จาน เพื่อไว้รับประทาน กระทะมีหลากหลายรูปแบบเลยนะคะนักเรียน ที่ส่วนใหญ่จะใช้ก็มีดังในรูปภาพที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้นะคะ ส่วนกระทะวิธีการใช้งานของมันก็คือนำไปประกอบอาหารประเภทผัดหรือทอดนะคะ หรืออาจจะใช้ในการแกงก็ได้ค่ะ แต่ใช้แกงสำหรับประเภทที่มีน้ำนิดเดียวนะคะ นักเรียนถ้าใส่น้ำเยอะๆ กระทะไม่สามารถบรรจุน้ำได้เยอะ อาจจะทำให้หกเลอะเทอะได้นะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ลังถึงนะคะนักเรียน หรือนักเรียนส่วนใหญ่จะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าซึ้งที่ใช้สำหรับนึ่งอาหาร เช่น นึ่งปลา นึ่งซาลาเปา นึ่งขนมจีบ แต่วิธีการนึ่งจะใช้ไอน้ำนะคะ นักเรียนสังเกตเห็นไหม ดังรูปภาพที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ จะมีอยู่ประมาณ 3 ชั้น ชั้นล่างสุดจะเอาไว้ใส่น้ำ และเอาไปตั้งไฟให้น้ำเดือดให้ระเหยเป็นไอน้ำขึ้นมา และนำชั้นที่ 2 และชั้นที่ 3 ไปวางแล้วปิดฝา ก็ทำให้อาหารเราสุกด้วยการใช้ไอน้ำนะคะนักเรียน เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ช้อนตวงนะคะ ช้อนตวงใช้ตวงปริมาณส่วนประกอบในอาหาร ที่คุณครูยกตัวอย่างมาให้ มีช้อนตวงที่เป็นแบบสแตนเลสและช้อนตวงที่เป็นแบบพลาสติก ซึ่งมีหลากหลายขนาดให้นักเรียนเลือกใช้งานเลยนะคะ เรามาถึงอุปกรณ์ที่ใช้สำหรับตักอาหารนะคะนักเรียน เช่น ช้อนและส้อม ที่ต้องใช้คู่กันเพื่อใช้ตักอาหารไว้รับประทาน ช้อนสั้น ใช้สำหรับตักอาหารเพื่อรับประทาน หรือนักเรียนจะนำไปเป็นช้อนกลางก็ได้นะคะ เพื่อใช้สำหรับตักกับข้าว เวลาที่มีคนทานอาหารร่วมกับเราเยอะๆ เพื่อป้องกันเชื้อโรค และยิ่งสถานการณ์โควิดแบบนี้ นักเรียนต้องรู้จักการเว้นระยะห่าง เวลาทานอาหารไม่ว่าจะกับครอบครัวหรือกับผู้อื่น นักเรียนควรมีช้อนกลางไว้ตักกับข้าว เพื่อป้องกันเชื้อไวรัสนะคะ เราก็มาถึงภาชนะที่ใช้สำหรับใส่อาหารนะคะนักเรียน คุณครูมีตัวอย่างมาให้นักเรียนดูด้วยนะคะ อันดับแรกเลยเป็นจาน จานเราไว้ใช้สำหรับใส่ข้าวสวย หรือใส่อาหารประเภทยำ ประเภทผัด หรืออาหารประเภททอด หรือจะใช้ใส่อาหารว่างก็ได้นะคะ ชาม คุณครูว่านักเรียนเริ่มงงแน่ๆเลยใช่ไหมคะ ระหว่างชามกับถ้วย เอ๊ะ มันต่างกันอย่างไร ในเมื่อรูปร่างมันก็คล้ายๆกัน ซึ่งเวลาเรียกจะต่างกันตรงที่ขนาดนะคะนักเรียน ถ้าชามขนาดจะใหญ่และกว้างกว่านิดนึง เอาไว้ใส่อาหารประเภทน้ำ เช่น แกงจืด แกงเผ็ด ต้มยำ นี่ค่ะนักเรียน ถ้วยก็คือขนาดจะเล็กลงมา เอาไว้ใส่อาหารประเภทที่มีน้ำน้อยๆ ส่วนใหญ่จะเป็นถ้วยใบเล็กๆใช่ไหมเวลาเราเรียกไปหยิบมานักเรียนไปหยิบถ้วยใบเล็กๆมา1ใบ เพื่อที่จะเอามาใส่น้ำพริก หรือน้ำจิ้มไว้รับประทานนะคะ และสุดท้ายเป็นภาชนะที่ไว้ใส่ข้าว คือเราจะเรียกว่าโถข้าว ไว้ใช้ใส่ข้าวสวยเพื่อแบ่งข้าวออกจากหม้อไว้รับประทาน